ขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอกราบน้อมระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ที่เคยสอนสั่งทั้งทางด้านปริยัติ และทางด้านปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอเจริญธรรมเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย เสียงธรรมจากสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 24 วัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็กลับมาพบปะกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง โดยอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณหรือ หลวงลุงเกษมเขมจิตโต จะได้น้อมนำเอาสาระธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนามาเล่าสู่กันฟัง โดยเฉพาะ วันนี้ วันที่ 31 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันสิ้นปี 64 และพรุ่งนี้ ก็เป็นวันเริ่มต้น ศักราชใหม่ เป็นปี 2565 วันคืนก็ผ่านไป หมุนเวียนผ่านไป ปีใหม่มีหลายครั้งเหลือเกิน อาตมาก็ผ่านปีใหม่ปีเก่ามา 63 ปีแล้ว ก็นึกถึง คำสอนในพระพุทธศาสนา ธรรมะเกี่ยวกับปีใหม่เนี่ยจะเอาเรื่องอะไรมาพูดดี แต่ข้อสำคัญแล้วว่า ปีใหม่เนี่ยเราปรารถนา หรือว่าเราจะ สัจจะอธิษฐานอะไรบ้าง ก็แล้วแต่แต่ละคน บางคนก็ ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปขอหยุด เสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย มีสุราและบุหรี่เป็นต้น พอรักษาไปสักระยะหนึ่งอ้าวพลาดพลั้งอีกแล้ว เริ่มไม่ได้เริ่มต้นอีก ซ้ำบ่อยๆ พลาดบ่อยๆ ก็เลยทำให้ ชีวิตลุ่มๆดอนๆ ไม่เรียบไม่เสมอต้นเสมอปลาย ฉะนั้นจะต้องอยู่ที่ความตั้งใจของเรา ไม่ต้องเอากาลเวลาก็ได้ แต่ถ้าเอากาลเวลานี้ก็ดีเหมือนกัน จะเป็นการจดจำไว้ว่าพอขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้า หยุดได้แล้วสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลาย ก็จะเป็นสัญลักษณ์ เป็นการันตีให้เรารู้ตัว ว่าข้าพเจ้าจะขอรักษาสัจจะอธิษฐานนี้ ให้ตลอดรอดปีหนึ่งให้ได้ อย่างนี้เป็นต้น แต่เราจะ นึกอย่างไรก็ตามแต่ข้อสำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่ควรปรารถนาคือสติ สติ เป็นสิ่งที่จะต้องปรารถนาทุกที่ทุกทาง เหมือนกับ ภาษาบาลีว่าสติ สัพพัทธปัตติยา สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง เรา ควบคุม จิตใจเรา โดยอาศัยสติ เมื่อสติควบคุมจิตใจเราได้ จิตใจก็จะ ดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง และดีอย่างเดียว ไม่มีสิ่ง เลวร้ายเข้ามา แต่เมื่อไร เราเผลอ ขาดสติ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว โมหะคือความหลง ก็เข้ามาครอบงำใน หัวใจของเราแทนสติ เมื่อโมหะมาครอบงำจิตของเราแล้ว โมหะนั่นก็จะนำพาจิตของเราเนี่ย ให้ตกต่ำ ให้ไปสู่อบายภูมิ ฉะนั้นเราควรที่จะ ฝึกสติ เจริญสติ ให้สติมีพลัง ให้สติมีกำลังเหนืออกุศลทั้งหลาย ชีวิตของเราก็จะ ดำเนินไปในทางที่ถูกที่ดี ไม่หลงไปในทางที่ไม่ดี สิ่งสำคัญที่สุด ในธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็ได้แก่ความไม่ประมาท คือการมีสติอยู่กับตัว ดังที่ ปัจฉิม พุทธคาถาที่พระพุทธเจ้า ได้แสดง ปัจฉิมโอวาทไว้ว่า หันทธานิภิกขเว อามันเตยามิโววยะธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อะยังตถาคตัสสะปัจฉิมวาจา นี่ เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า คือสรุปรวบรวมแล้ว หลัง ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้าก็รวบรวม ธรรมโอวาทไว้อยู่ข้อหนึ่งก็คือ ความไม่ประมาท คนที่มีสติ คือคนไม่ประมาท คนที่ขาดสติ คือคนประมาท ฉะนั้น สติตัวเดียวสำคัญที่สุดเมื่อสติมีอยู่แล้ว ธรรมต่างๆ ก็จะเจริญก้าวหน้า สามารถที่จะนำทางเรา ไปสู่ทางสูงสุดคือมรรคผลนิพพานได้ ได้แก่การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่คือเอาสติกำหนดที่กาย เวทนา จิต และธรรม ถ้าสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม สติก็จะ ไม่รั่วไหลไปทางไหน อยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แล้วสตินั้นก็จะมีกำลังพลังแก่กล้า ที่จะรู้อะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป รู้ทันอารมณ์ ไม่เป็นทาสของอารมณ์ โลภะ โทสะ โมหะ ก็จะถูกขัดเกลา ให้เบาบางลง โดยอาศัยสติเป็นผู้ขับ ไล่ให้โมหะทั้งหลาย ออกจากขันธสันดานของเราไป ฉะนั้นปีใหม่ 2565 มาถึง เราก็ควรที่จะเจริญสติให้มีกำลังแก่กล้า เพื่อที่จะกำจัดกิเลสตัณหาทั้งหลาย ให้หลุดพ้นไปจากขันธสันดานของเรา จึงขอฝากข้อคิดแนวทางวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟัง โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร